วันนี้เราก็มาดูต้นทดลองกันนะครับ ที่ทำตอใหญ่นะครบ 15 วันแล้วเราก็มาเปิดกันเลยนะ วิธีการเปิดก็จะเปิดพลาสติกนะ ที่แว็กอาหารนี่นะครับ นี่นะ เปิดดึงออกมาเลย ดูนะครับ 15 วัน สวยมากก็มีน้ำเข้าแต่ไม่เป็นรานะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่านี่นะ เราใช้วิธีการทำร่องนะ ทำร่องให้น้ำนี่ออก นะครับ เพราะว่าสภาพนี่คือโดนความชื้นโดนน้ำเต็มๆเลย ซึ่งก็น่าเป็นห่วงแต่ปรากฏว่า
นี่ยังเขียวเลย
ครับ นี่ดูสิฮะยอดนี่เริ่มแตกแล้วนะเห็นไหมฮะ เริ่มเดินแล้ว
ตัดทิ้งเนี่ย
ครับ ก็จับนี่นะตัดใบทิ้งเลยนะครับ ลดการคายน้ำ นะตัดใบทิ้งเลย เอาละครับ นี่นะ โอเคสวยมากเห็นไหมฮะ นี่ตานี่เริ่มแตกแล้วนะ เริ่มแตกแล้ว โอ้โห สวยสวย15 วัน แล้วก็สภาพถือว่า ดีมากเลยนะ ไม่มีเชื้อราดำหรือเชื้อราที่จะทำให้ ยอดเน่า แต่ก็มันเปียกเยอะนะจริงๆอยากจะไว้สัก20 วันนะผมโดยมากแต่ว่าเปียกเยอะ นะก็15 วันแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วก็เลยเปิดติดตามนะว่าต้นนี้เนี่ย จะทำยังไงต่อ สำหรับวันนี้ก็จะเปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะให้เขาแห้งนะแล้วก็คอยติดตามต่อนะครับว่าจะทำยังไงต่อขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ